สวัสดีค่ะ นางสาวชนกชนกันธรรมนะคะ หรือที่นักเรียนเรียกว่าครูโบค่ะ ครูโบเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอนในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม และสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ สำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ต้องเตรียมตัวกับการเรียนในรูปแบบออนไลน์นี้อย่างไร มาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียม หนึ่ง เตรียมตัวให้พร้อม สอง เตรียมอุปกรณ์ที่หาได้จากที่บ้าน เช่น สมุด ดินสอ รวมทั้งหนังสือเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่นักเรียนกำลังจะได้รับค่ะ สาม โทรศัพท์มือถือ ทีวี สัญญาณอินเทอร์เน็ต ช่องทางการติดต่อสื่อสารสำหรับผู้ปกครองและนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่องทางที่หนึ่ง ได้แก่ ไลน์กลุ่มห้องเรียนชั้นป หนึ่ง ค่ะ ผู้ปกครองสามารถหยิบมือถือขึ้นมา สแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏที่บนจอภาพนี้ แล้วหลังจากนั้นก็สามารถเข้าเรียนห้องเรียนชั้นป หนึ่ง ได้เลยค่ะ ช่องทางที่สอง คือกลุ่มห้องเรียนภาษาไทยกับครูโบ กลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มใน Facebook นักเรียนหรือผู้ปกครองหยิบมือถือขึ้นมา สแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนี้ หรือให้ Facebook ค้นหาก็ได้นะคะ สำหรับกลุ่มนี้จะเป็นการติดต่อสื่อสารระหว่างนักเรียนที่ต้องเรียนภาษาไทยกับครูโบ ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สามเลยค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นห้องเรียนคณิตศาสตร์สำหรับน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วิธีการและขั้นตอนเข้ากลุ่มนะคะ ก็หยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนสามารถค้นหาได้จาก Facebook เลยค่ะ ช่องทางการเรียนออนไลน์ที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุดนั่นก็คือการรับชมผ่านทีวีค่ะ ในระบบทีวีดิจิตอล ป หนึ่ง ถึง ป หก ช่อง สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า ระบบ เค ยู Band หรือที่เรียกว่าจานทึบ ช่อง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด และระบบ ซี ยู Band หรือจานโป่ง ช่อง สามร้อยสี่สิบ ถึง สามร้อยสี่สิบห้า และนักเรียนสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที วี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน ดี แอล ที วี และช่อง YouTube ดี แอล ที วี Channel หนึ่ง ถึง ดี แอล ที วี Channel สิบห้า ค่ะ
ครูโบคะบ้านหนูไม่มีคอมอะค่ะ มือถือหนูก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยอะจานอะไรก็ดูไม่ได้สักอย่างอะค่ะ
ครูโบเอ้ยยาย add ไลน์ไม่เป็นแล้วลูก เข้ากลุ่มห้องเรียนอะไรยายเข้าไม่เป็น <laughs>
เด็กๆและผู้ปกครองฟังทางนี้นะคะ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีมือถือ ไม่มีทีวี ไม่ต้องกังวลใจ เปิดเทอมเมื่อไหร่เราจะได้เรียนครบหลักสูตรแน่นอนค่ะ
ผู้ปกครองหลายท่านอาจจะสงสัยหากไม่พร้อมไม่มีอุปกรณ์ต้องทำอย่างไร ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะเมื่อเปิดภาคเรียนตามปกติเมื่อไหร่ นักเรียนทุกคนจะได้เรียนครบตามเนื้อหาหลักสูตรแน่นอนค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามครูโบได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วกลับมาพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอการสอนภาษาไทยกับครูโบและคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ